มันเหนื่อยเยอะ
สวัสดีครับพี่น้องนะครับ มาพ้อกับครูโน๊ตลูกอีสานนี่คือเก่านะครับ พี่น้องมื้อนี้มาเที่ยวครับกับพี่ๆน้องๆนะครับพุ่นน่ะโอ้ยมีแต่ผู้งามๆเลยพี่น้อง
สวย มักได้เสียงนี้
พุ่นน่ะ นี่นะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่แก่งคุดคู้นะครับ อยู่ใกล้ๆกับเชียงคานนี่แหละครับพี่น้องเห็นบ่ครับ
อ๋อ มันก็บ่ ถูกไปเส้นนี้
เห็นบ่ครับงามบ่บรรยากาศ นะครับ น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของไอ้แม่น้ำโขงนะครับ พี่น้องฝั่งนั้นน่าจะเป็นฝั่งลาวนะครับน่าจะเป็นฝั่งลาวเนาะ
เป็นหางแม่น้ำโขง
นั่นครับพี่น้อง ขนาดสิมีฝั่งลาวก็สิมีโรงแรมมีอิหยังอยู่เดะครับพี่น้อง นี่ครับ
อันนั้นน่ะฝั่งไทย ทางนู้นน่ะไทย
ไทยเหรอคะ
อันนี้น่ะลาว
คือ
ฝั่งไทยว่าซั่นครับพี่น้องเพิ่นบอกไอ้พี่เพิ่นบอกนะครับเป็นฝั่งไทยนะครับ
นี่ไงมันอ้อมไปจั่งซี้ไง
ตรงนี้
มันจะที่น่ะค่ะอัน
นี่รับตา
เบิ้งตรงตามอัน
แนวลาบ
แนวน้ำค่ะแม่ทางโค้งนี่ค่ะ
ฟังนา
อ่า
ถ้าเป็นโขดหินก็จะเป็นของลาวค่ะโขดหินมันขึ้นก็คือของฝั่งลาวมันสิโค้ง เสร็จนู่นสิออกไปฮอดหนองคายฮอดปากชมเลยจ้ะ
อ๋อ
ตรงนั้นที่เห็นเป็นหลังคานั้นเป็นวัดนะคะสำนักสงฆ์วัดภูน้อยค่ะ
อ๋อ
ถ้าไปตรงเขาใหญ่ๆนั่นคือภูพระบาท
โอ้
นั่นเล่าบ่จ้ะ
ภูพระบาทควายเงินค่ะภูควายเงิน
ตรงไหนจ้ะ
หลังเขาหน่วยนี่ไปนะคะ
เล่าใส่
ครับพี่น้องเพิ่นกำลังบอกนะครับว่าบ่แม่นฝั่งลาวนะครับเป็นโรงเอ๊ย
เล่า โอ้โอ้มันโค้งมันโค้งไว้
นี่ค่ะฝั่งลาวก็คือ
เป็นวัดเป็นสำนักสงฆ์นะครับพี่น้อง
อันนี้คือฝั่งลาวฝั่งลาวคือตรงนี้
อ๋ออันนี้ฟังได้
ค่ะ
สงสัยน้ำมันสิโค้งไว้จังซี่บ่
นี่ฝั่งลาวนี่พี่น้องเห็นบ่
แมนค่ะโค้งนี่เลยนี่ค่ะ
ไปตามโค้ง
เพิ่นนั่น
เห็นโค้งน้ำเลยค่ะ แบ่งตามโค้งน้ำเลยจ้ะ
อื
ยาย
ม
นี่ครับเพิ่นปลูกเพิ่นก็สิปลูกข้าวโพดปลูกข้าวคือแถวบ้านเราล่ะครับนี่เป็นตาหาเฮ็ดดีครับพี่น้องเอ้ยพู้นนะครับ
ขณะนี้เรากำลังอยู่ที่ฝั่งของเรา
ครับเมื่อกี้ไอ้พี่เพิ่นบอกนะครับว่าอิหยัง
เราอยู่ที่ฝั่งไทย ฝั่งของเรา
เมื่อกี้นะครับ เห็นบ่ครับเดี๋ยวยอมตากแดดเลยมื้อนี้เห็นบ่ เบ้ย บรรยากาศสุดยอดอีหลีนะครับพี่น้อง
และที่ยืนอยู่นี่คือศาลาอยู่นะ
นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ครับ นี่แก่งคุดคู้นะครับเด้อพี่น้อง ก็รถก็ บ่สามารถถ่ายลงเรือได้นะครับ พี่น้องลงเรือเช่าเหมาลำ400ครับครึ่งชั่วโมงก็เลยบ่พากันลงดีกว่าเพราะว่าคันลงข้ามไปฝั่งลาวก็บ่มีอิหยังนะครับ มีแต่ตลาดนะครับ นี่ก็เลยพามาเบิ่งแก่งคุดคู้อยู่ศาลาเก้าเหลี่ยมเนาะตอนนี้นี่ครับ เป็นพญานาคานะครับเนาะเป็นศาล นะครับ ตอนนี้คนก็ยังบ่หลายครับ คนสิหลายช่วงแลงนะครับ พี่น้องนี่เรือครับ เช่าเหมาลำนะครับ ครึ่งชั่วโมง400นะครับ เมื่อกี้เขาเจ้าก็มาถ่ายรายการอิหยังบุพี่น้อง เพิ่นก็เซาลงไป นี่ครับ สุดยอดนะครับ พี่น้องอยากให้พี่น้องได้เบิ่งก็เลยถ่ายให้พี่น้อง เบิ่งนะครับว่าความงามของธรรมชาติของ ประเทศไทยเราเนี่ยภาคอีสานเนี่ยก็มีมากมายกันระดับโลกเลยนะครับเด้อเชียงคานกับแก่งคุดคู้นะครับ เพราะว่าผู้ใดก็มาถ่ายทำนะครับ ดารานักแสดงนักร้องมาเบิดครับพี่น้อง นี่ครับ ขายข้าวโพดนะครับ
ตามน้ำเลยเห็นเรือสามคนนะเห็นด้วยกันเลย
กดเทียเดียวมันบ่ กดสองเทียมันสิเป็นสองภาพเลย
แม่นมันสิเป็นภาพต่อเนื่อง นี่ครับพี่น้องเห็นโขดหินบ่ครับ อันนี้ครับเห็นบ่เห็นศาลาบ่ครับที่รถซูมไปนะครับ เป็นที่แรกเนาะว่าเป็นโรงแรมบ่แม่นนะครับ เป็นสำนักสงฆ์นะครับ พี่เพิ่นว่านะครับ อันนี้เป็นฝั่งลาวนะครับ
นี่มันยางออกเขาเห็นคน
เอาล่ะเนาะครับพี่น้องเนาะเบิ่งส่ำนี้ก็น่าสิพอนะครับเนาะขอบคุณสำหรับการติดตามช่องครูโน๊ตลูกอีสานนะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ